ตั้งแต่คลิปแรกๆที่ผมทำช่องนี้มาเนี่ยก็อยากได้เครื่องเล่นเกม Emu มาตลอดเลยครับ ตอนแรกเนี่ยเล็งไว้เป็น Powkiddy V90 นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเล่นเกมบอยกระตุกอยู่แบบ Game Boy Advance ก็เลยไปได้เป็น RG35X มาตัวแรกนะครับ ซึ่งก็โอเคแล้วนะเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าทรงนั้นเนี่ยผมก็ยังอยากได้อยู่นะ อยากได้เครื่องที่มันพับได้แล้วก็อยู่ติดตัวกับเราตลอดเลยนะครับ ก็รอมาเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้ Anbernic เขาออกมาเหมือนกันแล้วครับ <laughs> นี่ RG35xxSP ครับเป็นเครื่องพับได้ แกะกล่องมาด้านล่างครับก็มีกระดาษเช็ดจอนะครับคู่มือแล้วก็ฟิล์มกันรอยครับซึ่งก็ไม่จำเป็นนะแต่ก็ดีแล้วที่ให้มานะครับแล้วก็สายชาร์จ แล้วก็นี่ครับ RG35xxSP เครื่องเกมย้อนวัยทรงพับได้ครับ ส่วนการ์ดที่ติดมาเนี่ยเราไม่ต้องใช้ครับเราใช้ muOS แทนนะครับส่วนวิธีติดตั้ง muOS ในเครื่องของ Anbernic ผมเคยสอนไปแล้วลองดูได้ครับ แล้วก็นี่ครับ RG35xxSP ทรงพับได้นะครับชอบมากเลยโคตรย้อนวัยเลยเว้ยนึกถึง Game Boy Advance SP ป่ะแต่ผมไม่เคยมีนะผมมีแต่ทรงปกติ แล้วก็ <laughs> ตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ตัวถังเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งนะครับฝืดๆด้านๆเนาะให้ความรู้สึกพรีเมียมตามสไตล์ Anbernic เขาเลยครับ เวลาปิดฝาก็ไม่ต้องกลัวจอถลอกนะครับ แถมปิดแล้วเนี่ยเครื่องเล็กลงพกง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึงมันจะหนาเป็น 2 เท่านะครับ แต่มันก็ยังเล็กอยู่นะครับ เนี่ยเอาไปยัดได้หลายที่นะครับ ในช่องเก็บของในรถก็ยัดได้นะครับ เวลาต้องไปจอดรอใครนานๆเนาะ หรือว่ากระเป๋าโน้ตบุ๊กนะไอช่องใส่เมาส์อ่ะก็ยัดได้เหมือนกันไว้ขนาดพอกับเมาส์เลยนะครับวันนี้กระเป๋าชนีอันเล็กๆก็ <laughs> ยัดได้เหมือนกันเว้ยเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าน่ารักผู้หญิงไงก็ยัดลงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวจอเป็นรอยนะครับ หรือว่าถ้ากลัวตัวเครื่องด้านนอกเป็นรอยเนี่ยเขาให้กล่อง นี่มาด้วยนะครับ เป็นกล่อง EVA สำหรับ พกพานะครับ แถมมาเหมือนรุ่นอื่นเลยนะครับ ตอนพกก็จะหนาขึ้นมา นิดนึงนะครับ หรือว่าตัวมันเองเนี่ยเขาก็มีเคสซิลิโคนกันกระแทกขายด้วยครับ ปุ่มมาทรง Nintendo A อยู่ขวานะครับก็คือถูกต้องแล้วนะครับสำหรับเล่น Super Famicom นะแต่ว่าเวลาเล่น Game Boy เนี่ยปุ่มที่เกินมานะครับจะกลายเป็นปุ่มเทอร์โบให้กดแบบกดหลอกเป็นซ้ำยิกๆแทนนะครับสำหรับคนที่เมื่อยนะครับกดค้างคือกลายเป็นกดแตะรัวๆแต่ว่ามันมีเรื่องที่เขาบ่นกันเยอะนะครับ คือปุ่มเนี่ยมันมีเสียงแบบ ดินปะ เสียงมันค่อนข้างดังนะครับ แต่ว่าผมไปใช้ข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้ารำคาญจริงๆเนี่ยเราแกะมันออกมานะครับแล้วเทปกาวซ้อนเข้าไปในปุ่มได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ติดนะเลยไม่แกะออกมาแล้วกันเนาะตอนจับตัวเครื่องสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เทียบกับ RG40XV นะครับ แล้วก็ TrimUI Smart Pro จอเป็น 3.5 นิ้วตามชื่อเลยครับ RG35xxSP นะครับ ความคม 480p อัตราส่วน 4:3 เป็นจอ IPS ที่สว่างสู้แดดได้นะครับ เข้มสีสดใสชอบมากครับ เล่นเกมนอกบ้านเนี่ยสะดวกมากๆเลยนะครับ จอน่าจะใช้เหมือนกันหมดในเจนนี้ป่ะที่เป็น Allwinner H700 เนี่ยนะครับแล้วก็แรม 256 เมกเนาะก็เหมือนกับตัว Anbernic รุ่นอื่นที่ใช้ CPU เดียวกันนี้เลยครับ แบบด้านล่างนี้ แล้วตอนนี้ผมใช้กับ muOS อยู่นะครับ ถามว่าถ้าขี้เกียจลงเฟิร์มแวร์อันใหม่เนี่ยใช้เดิมๆได้เลยไหมก็ได้แหละ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ขาดไปนะครับ อย่าง muOS เนี่ยมันตั้งได้ว่าถ้าเราปิดฝา จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ จะปิดเครื่องเลย หรือว่าจะเข้า sleep แล้วก็ปิดนะครับ วิธีตั้งให้ไปที่ configuration ครับ แล้วก็เลือก general setting จากนั้นไปที่ power setting ครับ แล้วก็ไปที่ sleep function ครับ อันนี้มาดูได้เลยครับว่าจะให้มัน sleep กี่นาทีแล้วก็ shutdown ครับ หรือว่าจะตั้งให้มัน sleep เฉยๆก็ได้นะ หรือว่าพับจอแล้ว shutdown ไปเลยก็ได้ครับ อย่างผมเนี่ยถ้าปิดฝาปุ๊บก็จะเข้า sleep mode นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องตอนครบ 1 ชั่วโมง อันนี้เอาไว้ใช้แบบหยิบเล่นอะหยิบเล่นทั้งวัน เปิดวางหยิบ เปิดวางหยิบนะครับ แต่ว่ากันไว้กันลืมปิดเครื่องนะครับ <laughs> ว่าให้มันปิดตอน 1 ชั่วโมงแบตจะได้อยู่นานๆนะครับ หรือว่าถ้าอยากประหยัดแบตแบบสุดๆเลยนะ ก็ ให้มันพับฝาปุ๊บเครื่องดับเลยก็ได้นะครับ แล้วเวลาจะเล่นต่อเนี่ยก็เปิดมาใหม่นะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 วินาทีเนาะแล้วก็เล่นต่อได้เลยด้วยนะเว้ย ตั้งให้มันเปิด RetroArch เองนะครับ เวลาเปิดเครื่อง เสร็จแล้วตรงนี้ต้องไปตั้งใน RetroArch เพิ่มนะครับ ตั้งให้มัน auto save แล้วก็ auto load ทุกครั้งนะครับ แค่นี้ก็จะเล่นต่อแบบ smooth smooth ได้เลยครับ ไม่ต้องคอยเข้าเกมออกเกมตลอดแบบตอนใช้ OS ของ Anbernic เองนะครับ วิธีตั้งเนี่ยไปที่แอปพลิเคชันครับ แล้วก็เลือก RetroArch ไปที่ Setting ครับ แล้วก็เลือก Saving อ่านอันนี้มาด้านล่างครับ Auto Save State กับ Auto Load State เนี่ยตั้งเป็น On ให้หมดนะครับ เสร็จแล้วกลับไปหน้าแรกครับ เพื่อไปเซฟค่า config นี้ของ RetroArch นะครับ เข้าไปที่ configuration file แล้วอย่าลืมเซฟ ด้วย Save Current Configuration ครับ เพราะงั้นที่ผมพูดทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ คือประสบการณ์จากการใช้เครื่องนี้ด้วย muOS ทั้งหมดครับ อย่างเนี้ยช่วงนี้ผมติดเกม Fire Emblem ไปภาค Sacred Stone ใน Game Boy Advance นะครับ เครื่องนี้ก็จะติดตัวอยู่ตลอดนะ เวลาไปกินข้าวตอนรอเนี่ยก็เปิดเล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นข้าวมาปิดฝากินกินเสร็จเปิดเล่นต่อ อันนี้ก็คือแบตแทบจะไม่ลดเลยนะครับ เล่นเสร็จเดินไปรถเดินเล่นได้อีก <laughs> โคตรติด เสร็จแล้วไปห้างตอนรอจ่ายเงินก็หยิบมาเล่นได้อีกนะครับเนี่ยไม่ต้องเปิดเครื่องใหม่ ไม่ต้องเปิดเข้าเกมใหม่นะครับ คิดว่าเล่นไปสักพักน่าจะใกล้จบแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่กับมันเยอะมากเลย ใครมีเกมอื่นแนะนำในแนวเนี้ยคอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างนะครับ หรืออย่างเกมใน PortMaster นะครับ อันนี้ผมเล่น Apophis เนาะเวลาปิดฝามันก็เข้า sleep เองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมใน PortMaster เนี่ยยังตั้งให้มันกลับเข้าเกมมาเลยตอนเปิดเครื่องใหม่แบบ RetroArch ไม่ได้อะทำได้แค่ตอน sleep อย่างเดียว แล้วที่ผมชอบมากๆนะครับ คือโหลดไฟล์เข้าไปในทาง Wi-Fi ได้ด้วยเว้ย ไปที่ configuration นะครับ เลือก Web Service แล้วก็เปิด SFTP บวก File Browser จากนั้นกลับไปที่ Wi-Fi Network นะครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย นี่ก็จะได้ IP มาด้านล่างครับ ก็เอามาเปิดในคอมหรือมือถือได้เลยนะครับ พิมพ์ IP เข้าไปแล้วก็ใช้พอร์ต 9090 นะครับ แล้วก็ใส่ user กับ password เป็น muOS ตัวเล็กนะครับ ทั้ง 2 ช่องเลยเนาะ แค่นี้ก็เอาเกมใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องถอดการ์ดหรือว่าเสียบสายด้วยซ้ำนะครับ แล้วใน muOS เนี่ยก็มี Moonlight มาให้ด้วยครับ เดี๋ยวจะลองใช้แล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ กด Subscribe ติดตามเอาไว้รอได้เลยครับ ส่วนเกมเก่าเนี่ยเล่นลื่นๆสบายๆอยู่แล้วนะครับ Play 1 Game Boy Advance เนี่ยก็คือเล่นให้ดูไปแล้วนะครับ ที่ผมแนะนำ10 เกม Boy Advance สำหรับเด็กไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ใช้เครื่องนี้เลยนะครับ ต่อ HDMI ออกจอแล้วก็เข้าไปใน Steam ครับผ่าน OBS แล้วก็อย่าง Nintendo 64 กับ Dreamcast ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าเล่นได้เฉพาะเกมที่ไม่ต้องใช้ อนาล็อกนะครับ เนี่ยอย่าง Mario Doctor 64 ก็เล่นได้สบายๆเลยนะครับ แต่ว่าไก่วะทำไมเล่นยากจังวะทำไมเกมมันยากจังวะ ก็เอาก็เล่นได้แหละไม่ต้องกดอะไรเพิ่มนี่ มาจนถึงเกมคอมที่เคยสอนวิธีลงไปนะครับ อย่าง Stardew Valley ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ นี่เคยทำ short สอนไปเล็กๆไปแล้ว แต่ใน PSP เนี่ยอดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอนาล็อก แล้วก็เกม PSP ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้อนาล็อกนั้นเลยครับ ถ้าอยากใช้อนาล็อกด้วย ผมแนะนำไป TrimUI Smart Pro มากกว่านะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้ว เท่าที่เล่นมาเนี่ย ถ้าเปิดเล่นนานๆแล้วไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ถ้าปิด ไว้เป็น sleep mode แล้วทิ้งไว้นานๆเนี่ย ความร้อนมันจะสะสมทางด้านขวา นะครับ มันจะอุ่นๆแต่ว่าพอเปิดมันก็เย็นขึ้นนะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันปิดฝาไว้ <laughs> แล้วมันหมักหมมแล้วก็เล่นนานๆมันก็อุ่นบ้างเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแรงนะครับ ไม่เหมือนกับตัว TrimUI Smart Pro นะที่มันแบบมันร้อนจนมันรำคาญมือนะครับ ก็แปลกเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันคนละทรงกันแล้วเราไม่ได้จับมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มมือมากกันเนาะ แล้วเครื่องนี้นะครับชาร์จรอบหนึ่งเล่นได้ประมาณ6ชั่วโมงครับ แต่6ชั่วโมงของผมเนี่ยคือจริงๆก็คือเล่นทั้งวันนะเว้ยเปิดปิดเปิดปิดเล่นเล่นเฉพาะตอนว่าง ถึงราคาจะแพงกว่าแบบพับไม่ได้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ผมว่ามันโอเคเลยนะครับแลกกับการพับ ให้มันเล็กกระทัดรัดพกง่ายนะครับ แล้วก็จอไม่เป็นรอยง่ายด้วย แล้วพอใช้กับ muOS เนี่ยนะโหแบบ เป็นเครื่องเกมที่ดีที่สุด คือเครื่องที่เราได้เล่นเว้ย ผมว่าเครื่องนี้มันเหมาะกับคนที่ตั้งใจไว้พกมากเลยนะครับ ตัวจบเกมพกพาจริงๆนะครับ ส่วนตัวคิดว่าพกเล็กแค่นี้หรือไปใหญ่ๆแบบ Nintendo Switch OLED ไปเลยนะครับ ระหว่างทางผมว่ามันแปลกๆนะครับ มันจะใหญ่ไปแต่ก็ใหญ่ไม่พอ <laughs> อย่างเนี้ย RG40XXV นะครับ ที่จอใหญ่ขึ้นมาเป็น 4 นิ้ว มีอนาล็อก แต่พกยากกว่าหน่อยหนึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว ลองดูได้ครับ